สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องพระนมสอนให้นะคะ วันนี้ช่องพระนมสอนให้นะคะ จะพาเพื่อนๆถัก สายคล้องแมสนะคะ โควิดมารอบ3แล้วค่ะเพื่อนๆ เราต้องหาอุปกรณ์เสริมในการป้องกันตัวเองนะคะ สายคล้องแมส ถักง่ายๆค่ะ นี่ สวยน่ารักเก๋ ส่วนดอกไม้อันนี้นะคะ คลิปที่ผ่านมาคนถักสอนให้แล้วนะคะ อุปกรณ์ของเราในวันนี้ก็จะมี ใช้เข็ม ของทิวลิปนะคะ เบอร์ 3/0 นะคะ แล้วก็ที่ตัดได้เนาะ แล้วก็จะมี อันนี้ค่ะ เป็นห่วง นะคะ แล้วก็ดอกไม้เราถักเตรียมไว้แล้วนะคะ ใครอยากรู้ว่าดอกไม้นี้ถักยังไง ย้อนกลับไปดูคลิปที่ผ่านมานะคะ เพื่อนๆ ถักง่ายๆตามสไตล์ช่องพระนมสอนให้นะคะ ไหมพรมของเราก็จะใช้เป็นไหมพรม อินโดซิลนะคะ สีพายนะ รอบนี้จะใช้2สีนี้นะคะ สี ส้มอิฐแล้วก็สีออก ขาวๆนะคะ ออกครีมนิดนึงนะคะ เพื่อจะได้ให้แมทกับดอกไม้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่ม ทำเป็นสายคล้องแมสนะคะ เริ่มจาก นี่นะคะ เพื่อนๆทำลักษณะนี้นะคะ เอาเข็มวางไว้บนนี้ แล้วก็พัน แล้วก็หมุนเข็มแบบนี้นะคะ เป็นการเริ่มต้นโซ่ ใครถนัดแบบไหนเริ่มต้นได้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องเริ่มต้นเหมือนคนถักก็ได้ นะ ให้เพื่อนๆขึ้นต้นด้วยโซ่ 2 นับ 1 2 แล้วก็ดึงลูดขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเข็ม เราทิ่มลงไปในวงกลมตรงนี้ นี่ค่ะ แล้วก็สอดเข้าไปเลย นะคะ สอดเข้าไปให้มันได้ลักษณะนี้ แล้วก็ดึงลอดกลับมานะคะ แล้วเราก็จะได้ในลักษณะนี้ นี่ นะคะ แล้วก็โซ่1 พอโซ่1เสร็จนะคะเพื่อนๆ เราก็ถัก X ลงไป ถัก X หรือ Single Crochet นั่นเอง ลงไปในรูนี้1ครั้งนะคะ นี่เป็นการเริ่มต้นที่ เสร็จแล้วง่ายๆเนาะ ทีนี้ เราเก็บไหมตรงนี้ไปเลยนะคะ ขึ้นต้น ด้วยโซ่3นะคะ ขึ้นต้นด้วยโซ่3เนาะ พอขึ้นต้นโซ่3เสร็จแล้วนะคะ ถักพอ1คอ หรือ double crochet ลงไปในช่อง นี้ เนี่ยค่ะจะมีรูอยู่นะคะ มีช่องอยู่นะคะ แล้วก็รูด2ห่วงเหลือ2ห่วงเก็บไว้ก่อนนะคะแล้วก็ พันหัวเข็ม1ครั้งถัก double crochet ลงไป หรือพอ1คอ นี่ค่ะแล้วก็พักไว้ได้3ห่วงแล้วนะคะถักอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะได้ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่ ก็จะได้4ห่วงลักษณะนี้นะคะเสร็จแล้วให้เพื่อนๆพันหัวเข็มแล้วก็รูดหมดเลยแล้วก็ปิดจบด้วยโซ่1ก็จะได้ลักษณะนี้ นี่เราได้1ครั้งแล้วนะคะ วันนี้นะคะให้เพื่อนๆถักตามความยาวที่เราต้องการ นะคะเดี๋ยวเริ่มต้นใหม่เนาะทำให้ดูอีกอันหนึ่งนะ ขึ้นต้นด้วยโซ่3 1 2 3เสร็จพันหัวเข็ม1ครั้งเมื่อกี้เราปิดโซ่ตรงนี้นะคะเราก็ลงตรงนี้เลย นะคะลงไปเลยนะคะ นี่ ได้ขึ้นมา3เส้นลอด2ห่วงเหลือ2ห่วงพักไว้ นะคะนี่ทำแบบนี้ ได้3แล้วลงอีกครั้งหนึ่งค่ะลงในที่เดิมเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ยากไหมคะเพื่อนๆไม่ยากเลยอ่ะปิดจบด้วย นี่คือได้2ช่วงลายแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆถักไปตามความยาวที่เราต้องการนะคะคนถักนี้ความยาวประมาณ40 ช่วงลายนะคะ ตามที่เราต้องการหรือใครจะต้องการสั้นกว่านี้หรือยาวกว่านี้ก็ได้ส่วนใหม่นี้เดี๋ยวเราเก็บไว้ทีหลังนะคะ เดี๋ยวเราถักไปกันเพลินๆเลยนะคะเดี๋ยวมาเจอกันตอนที่ได้ความยาวตามต้องการนะคะ มาค่ะเพื่อนๆค่ะเราก็ได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะคะเราก็จะมาปิดจบด้วยเมื่อกี้เราขึ้นต้นด้วยโซ่2ใช่ไหม เราก็ปิดจบด้วยโซ่2นั่นเองนะคะถักโซ่2แล้วก็รูดอันนี้ขึ้นยาวๆแล้วเราก็คล้องตรงนี้นะคะคล้องเหมือนเมื่อกี้เลย ทันไหมคะเพื่อนๆนี่ คล้องเสร็จแล้วอ่ะรูดขึ้นมา แล้วก็ลอดใต้ห่วงนี้นะคะแล้วเราก็ถัก นี่ ถัก X ลอดตรงนี้แล้วก็ถัก x 1 ครั้ง ตามที่เหมือนที่เราเริ่มต้นเลยนะคะ โอเคนะคะ เราก็จะได้ในลักษณะนี้ ทีนี้เราจะมาถักช่วงลายที่เป็นขอบขอบตรงนี้นะคะ ขอบขอบตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็นสีอีกสีหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัดไหมสีขาวเลย เว้น เอาความยาวพอประมาณนะคะ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้เราก็จะใช้สีนี้เป็นขอบของเขานะคะ เพื่อนๆก็ใช้สีตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ อันนี้เอามาแชร์ประสบการณ์นะคะ ก็คือ วันนี้คนถักนะคะ ลองถัก 3 ชิ้นงานนะคะ แล้วก็ลองขายดูนะคะ ขายได้ จำนวนหนึ่งนะคะ ก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันเพื่อนๆเนาะ อยากให้เพื่อนๆมีรายได้ด้วยเนาะ พอเราเชื่อมต่อไหมเสร็จแล้วตรงนี้นะคะ เราก็ถักโซ่ 4 โซ่4เสร็จแล้ว โซ่4เสร็จแล้วนะคะ ลงตรงช่วงลายตรงนี้เลยค่ะ ขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ ดึงเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่จะได้เป็นลักษณะนี้เนาะ ทีนี้ ก็ถักโซ่4นะคะ แล้วก็ลงตรงนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ มาถักตามกันเยอะๆนะคะ คนไหนที่อยากได้ไหมสวยๆ ถักชิ้นงานออกมาสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถติดตามที่เพจ พระนมถักฝันได้เลยนะคะ เรามีอุปกรณ์การถัก มีไหมอินโดซิลสวยๆ ให้เพื่อนๆเลือก เกือบ 40 สีเลยนะคะ มีสีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นะ ให้เพื่อนๆไปติดตามได้เลย ส่วนคนไหนเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปง่ายๆในการถักนี้เนาะ ยังไงก็คนไหนที่เข้ามาแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมใส่แมสนะคะ วันนี้ก็เลยเอา แบบถักสายคล้องแมสง่ายๆมาฝากเพื่อนๆ พอถักเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยถักยาวๆเพลินๆไปเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เมาส์ยังไม่ได้จบเลยค่ะ ได้ตั้งเยอะแล้ว เดี๋ยวให้เพื่อนๆถักในลักษณะนี้นะคะ ยาวไปเลยนะคะ วนรอบกลับมาถึงตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ เราก็ ถักมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ไหมที่เราเก็บไว้เมื่อกี้ที่เราเชื่อมต่อตรงนี้นะคะเราก็เอาขึ้นมาตรงนี้เลยค่ะ เพื่อที่จะเก็บ ให้เป็นตรงที่เดียวกันนะคะ นี่เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราตัดไหมได้เลยนะคะ คลิปนี้จะเก็บไหมได้ง่ายมากเลยนะคะเนื่องจากว่าเรามีดอกไม้แปะตรงนี้นะคะแล้วก็แค่เอาขึ้นมา แล้วก็มาเชื่อมต่อตรงนี้ นะคะ เนี่ยค่ะสายคล้องแมสของเรานะคะถักไม่ถึง 20 นาทีค่ะเพื่อนๆนะคะ นี่มาเสร็จแล้ว เรียบร้อยตัดให้สั้นนะคะ แล้วก็ใครที่มีกาวร้อน ก็ใช้กาวร้อนได้เลยนะคะหรือใช้เป็นกาวอเนกประสงค์ก็ได้ นะคะ เดี๋ยวเรามาติดดอกไม้กันนะคะ ใส่กาวได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ แล้วดอกไม้ที่เราเตรียมไว้นะคะก็มาแปะ ติดตรงนี้ได้เลย นี่ค่ะ คนไหนที่อยากถักดอกไม้ แบบอื่นก็สามารถดูคลิปอื่นๆได้นะคะเรามีแบบถักได้หลายอันนะคะ เนี่ยค่ะ อีกด้านหนึ่งก็ทำเช่นกันนะคะ นี่ ใครที่มีปืนกาวก็ใช้ปืนกาวได้นะคะ แต่ไม่แนะนำให้ใช้กาว ตาช้างนะคะ นี่ค่ะ แปะดอกไม้ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย สายคล้องแมสของเรา สวยงามไหมคะ นี่ค่ะ มีแค่ไหมพรมสองสีก็สามารถ นะคะ ทำสายคล้องแมสได้สองแบบสองสีสองสไตล์ นี่ค่ะเพื่อนๆ สวยงามนะคะ อันนี้คนไหนที่ สนใจใหม่ก็ไปสั่งได้เลยนะคะ ติดตามที่เพจพนมถักฝันได้เลยนะคะ ส่วนคนไหนที่อยากได้สายคล้องแมสนี้ก็เม้นใต้คลิปนี้เลยได้เลยนะคะ เราถักขายในราคาเส้นละ 59 บาทเท่านั้นเอง นะคะ คนไหนที่ดูจบคลิปแล้วนะคะ ก็ขอกำลังใจนิดนึงนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ หรือสั่งอุปกรณ์การถักที่ช่องเราได้เลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ